สวัสดีค่ะชาวราศีธนูทุกท่าน ในคลิปนี้ก็เปิดไพ่ทาโร่นะคะทายดวงในเดือนพฤศจิกายน ราศีธนูก็เป็นชาวธาตุไฟนะคะ สัญลักษณ์ก็จะเป็นรูปธนูนะคะ ชาวธาตุไฟก็เป็นคนที่มีความเชื่อมั่นในตัวเองนะคะกล้าที่จะตัดสินใจหรือว่าทำอะไรใหม่ๆนะคะ แล้วก็เป็นคนที่ไม่ค่อยกลัวความล้มเหลวด้วย โอเค เรามาดูไพ่กันดีกว่านะคะสำหรับเดือนนี้นะคะ จับไพ่ตัวตนของท่านก็จะได้เป็นไพ่ Emperor นะคะ Emperor จักรพรรดิก็หมายถึงความเหน็ดเหนื่อยนะคะ พวกงานต่างประเทศนะคะ พวกคนต่างชาติอะไรพวกนั้นนะคะ แต่อยู่ที่ตัวตนของเราก็หมายถึงความเป็นคนที่มีความสามารถสูงนะคะ ชอบเรียนรู้อะไรใหม่ๆนะคะ แล้วก็ไม่ค่อยกลัวความล้มเหลวอะไรนะคะ มีความเป็นผู้นำค่อนข้างสูงนะคะ แล้วก็ในขณะเดียวกันก็จะค่อนข้างจะเหน็ดเหนื่อยนะคะ มันหมายถึงงานต่างประเทศด้วยนะการที่ว่าเราจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งหรือว่า เกี่ยวพัน กับพวกงานต่างชาติต่างๆนะคะ แล้วก็มีไพ่อีกใบหนึ่งนะคะ ก็จะได้เป็นไพ่7ดาบนะคะ7ดาบก็หมายถึง การทำอะไรที่มีความลับลมคมในนะคะ ยังไม่สามารถที่จะเปิดเผยไปได้นะคะ แล้วก็ยังหมายถึงให้ระวังข้าวของจะสูญหายหรือว่า เสียหายนะคะ คือเขาให้ระวังของหายนะคะ แล้วก็ที่สำคัญก็คือให้ระวังเกี่ยวกับ อะไรที่เราไม่ต้องการให้คนอื่นจะรู้นะคะ ก็อาจจะมีข่าวรั่วไปได้นะคะสำหรับโปรเจกต์ใหญ่ๆนะคะ หรือเรื่องราวความลับนะคะ ที่ว่าเรากำลังทำอยู่ เราไม่อยากให้คนเขาจะรู้นะคะ ถ้าอยากจะปิดบังก็ต้องปิดบังมากขึ้นนะคะ เพื่อจะได้ข่าวไม่รั่วไหลออกไปนะคะ อันนี้คือไพ่ตัวตนของท่านนะคะสำหรับเดือนนี้นะคะ แล้วก็ไพ่สรุปนะคะไพ่สรุปใบสุดท้ายก็จะได้เป็นไพ่เกี่ยวกับ ได้ไพ่ เก้าคทานะคะ ก็เป็นลักษณะของการ คร่าวๆว่ารักษาเสถียรภาพให้มากที่สุดยังไอ้สิ่งที่ว่าเหมือนกับว่าจะเริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะคะ ถ้าเกิดเริ่มได้นะคะ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่รักษาดูรอดูผล ว่ามันจะเป็นไปตามที่เราต้องการหรือเปล่านะคะ ลักษณะของคนที่ว่าเฝ้าติดตามนะประมาณเฝ้าติดตามสิ่งที่กำลังทำอยู่ข้างๆนี้นะคะ ก็จะได้เป็นไพ่ถ้วยนะคะ ก็เป็น7ถ้วยนะคะไพ่ถ้วยก็มักจะหมายถึง ความหมายของเขาจะเกี่ยวกับ ทางด้านครอบครัวนะคะ ความรู้สึกอารมณ์ ความรักนะคะ แล้วก็เรื่องยินดีต่างๆที่จะเข้ามานะคะ อยู่ใกล้ๆกับไพ่สรุปนะคะ ก็หมายถึงสิ่งที่เราคาดหวังเอาไว้นะมีสิทธิ์ที่จะ ล้มเหลวหรือว่าประสบความสำเร็จได้ในเวลาเดียวกันนะคะ หรือไม่ก็ช่วงแรกอาจจะดีช่วงหลังก็ต้องเฝ้าระวังใกล้ชิดมากขึ้นนะคะ อันนี้คือไพ่สรุปนะคะ ก็ถือว่าเป็นไพ่จริงๆเขาหมายถึงว่าไม่ค่อยอาจจะไม่มีความก้าวหน้าดังที่เราต้องการนะคะ แต่ว่าเราก็ยังรักษาผลประโยชน์ได้ในระดับหนึ่งนะคะ ไม่ถึงกับสูญเสียออกไปแล้วนะคะ แล้วก็มีไพ่ไอ้ Wheel of Fortune เข้ามานะคะ เกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงอะไรใหม่ๆนะคะไพ่นี้เป็นไพ่ที่ ค่อนข้างจะดีทีเดียวนะคะ เพราะว่ามันอยู่ใกล้ๆกับไพ่โชคลาภของท่านจะได้เป็นไพ่ Lovers นะคะ Lover ก็เป็นเกี่ยวกับพวกงานติดต่อนะคะ งานค้าขายนะคะ เดือนนี้ก็มีโอกาสที่จะได้ การมีการเปลี่ยนแปลงขยับขยายอะไรไปในทางที่ดีมากขึ้นนะคะ แล้วก็อาจจะมีโชคลาภทางด้านเกี่ยวกับพวก มรดกนะคะ พวกที่ดินมรดก การซื้อการขายยานพาหนะนะคะ รวมถึงโชคดีจากการเดินทางด้วยนะคะ หรือไม่ก็เวลาที่เราเดินทางหรือออกไปเจออะไรภายภาคออกไปเจออะไรข้างนอกนะคะ หรือเจอเพื่อนใหม่หรือเจอสิ่งใหม่ๆ เข้ามาเจอการเปลี่ยนแปลงอะไรพวกนี้ คือต้องมีการเปลี่ยนแปลงมูฟออกไปข้างนอกนะคะ มันก็จะ นำสิ่งที่ดีๆเข้ามานะคะ บางทีไอ้ตัว Wheel of Fortune นี่ก็หมายถึงว่าการที่ว่านอกจากเราจะได้โชคลาภจากการเดินทางจากพวกรถลา พวกสิ่งพวกรถลาพวกการซื้อขายบ้านที่ดินอะไรพวกนี้พวกมรดกนะคะ การให้เช่าอะไรพวกนี้นะคะ เราก็ยังมีโชคลาภเกี่ยวกับโอกาสนะคะ หรือไม่ก็จะมีทางด้านความสบายนะคะไพ่นี้ได้ทั้งสิ่งที่เป็นเงินเป็นวัตถุแล้วก็ยังได้ทางด้านจิตใจ อาจจะได้กลับไปเจอสิ่งเก่าๆไปเจอเพื่อนเก่าไปเจอสิ่งที่ทำให้เรามีความสุขนะคะ แล้วก็ตำแหน่งของโชคลาภได้ไพ่ The Lovers นะคะ ก็มีโอกาสที่จะได้เงินเยอะเหมือนกันนะคะ ไม่ใช่แค่ Lover อย่างเดียวนะคะ ในเดือนนี้ท่านไพ่ได้ไพ่เป็น9เหรียญนะคะ การเจรจาต่างๆ ก็จะนำมาซึ่งเงินทองนะคะ นำมาซึ่งเงินทองบางคนก็อาจจะได้เป็นเงินที่แบบโอ้โหเยอะนะคะ จริงๆ แล้วก็ยังสามารถจะได้เป็นมีโอกาสที่จะได้สมาชิกใหม่เข้ามาในบ้านของเรานะคะอาจจะเป็นการแต่งงานหรือไม่ก็เป็นลูกหลานอะไรพวกนี้นะคะ มีสมาชิกเข้าใหม่นะคะ เข้ามาให้เรามีความสุขนะคะ จับได้ไพ่ Lover ถึง2ใบนะคะ มีโอกาสที่จะต้องเลือกนะคะ ไพ่ Lover ก็เป็นไพ่ต่างประเทศเหมือนกันนะ เป็นพวก mass เป็นพวกโซเชียล เราจะได้ผลประโยชน์จากสิ่งเหล่านั้นนะคะ การซื้อขาย แล้วก็ยังได้ผลประโยชน์จากเงินทองจากการลงทุนอะไรต่างๆนะคะ มันมีไพ่กลับหัวนะคะ จะลงทุนหรือจะทำอะไรก็จะต้องระวังหรือว่ามีสติบ้าง มีสติขึ้นมาหน่อยนะคะ แล้วก็การเลือกนะมันจะมีจุดที่ว่าเราจะต้องเลือกทำหรือว่ามีรายได้เข้ามาให้เราทำหลายอย่างนะคะมีอาชีพหลายอย่างนะคะก็จะเป็นสิ่งที่เราจะต้องเลือกนะคะ ซึ่งการเลือกของเรานี่ก็ต้องใช้สติมากขึ้นใช้ข้อมูลอะไรมากขึ้นนะคะ มีไพ่ราหูเข้ามานะคะไพ่ Devil อยู่ในตำแหน่งของปุตตะก็คือการเริ่มทำอะไรใหม่ก็ต้องระวังมากขึ้นนะคะ เกี่ยวกับการถูกหลอกหรือว่าข้อมูลที่ไม่เป็นจริงนะคะ แล้วก็เป็นเรื่องของบางทีก็ใช้อารมณ์นะคะ มากกว่าจะเป็นเหตุผลนะคะไพ่ Devil เข้ามาอยู่ในตำแหน่งปุตตะนะคะ การทำงานนะคะ แล้วก็ตำแหน่งของ ปัตตนินะคะ คู่ครองหรือว่าคู่ค้าคู่สัญญาอะไรพวกนี้เราได้ไพ่ The Star นะคะ เดือนนี้อาจจะมีการ เสียค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับพวกของสวยๆงามๆนะคะ การแต่งรถหรือไม่ก็ค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับ รถลาต่างๆนะคะ พวกของฟุ่มเฟือยนะคะ รวมถึงค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับคนที่มีอายุน้อยมากกว่าเรานะคะพวกบุตรบริวารนะคะการเดินทางนะคะ สำหรับการลงทุนนะคะที่เราจะต้องลงทุนอะไรพวกนี้นะคะก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะ มันได้เป็นไพ่สตาร์กลับหัวนะคะก็บอกให้นิ่งๆนะคะ แล้วก็ มัน คือเงินทองจากการลงทุนอะไรมันได้อยู่มันมีเงินเข้ามานะคะแต่ว่า ถ้าเราไม่ระมัดระวังเกี่ยวกับพวกคู่ค้าคู่สัญญาลูกหนี้เจ้าหนี้เราก็อาจจะต้องเสียเงินไปในอะไรที่มันไม่ก่อประโยชน์ให้กับเราอะเนาะ หรือไม่ก็เป็นค่าใช้จ่ายที่เราจำเป็นต้องจ่ายไปนะแล้วแต่แต่ละคนนะคะแต่ก็รู้สึกว่าเป็นเงินที่ไม่น่าจะต้องจ่ายออกไปนะคะแต่ถ้าเกิดเป็นของฟุ่มเฟือยหรือว่าของสวยๆงามๆตกแต่งบ้านตกแต่งรถรีโนเวทอะไรพวกนี้ถึงจะเสียไปเยอะก็ยังโอเคนะคะเพราะว่ายังไงเราก็ได้สิ่ง ได้อะไรตอบแทนกลับมานะคะและมีไพ่ Death นะคะ Death ก็เป็นเทพเจ้าสงครามเทพเจ้าแห่งความตายนะ ก็คือคนที่มีความรู้สึกเหมือนกับว่าเป็นคนที่เก่งอ่ะสามารถแบบ สู้กับอุปสรรคผ่านอุปสรรคมาได้เรียบร้อยแล้วนะคะกำลังก้าวไปสู่โหมดใหม่นะคะแต่ก็จิตใจก็ยังไม่ค่อยเข้มแข็งเต็มร้อยนะคะบางทีความรักนี่เขาก็หมายถึงการแบบว่าแยกกันอยู่นะคะหรือว่าการไปมีแฟนใหม่นะคะแล้วก็ยังหมายถึงงานขาวดำด้วยนะคะแต่ในด้านดีก็คือว่า ท่านสามารถที่จะแก้ปัญหาได้นะคะถึงแม้ว่าบางทีอาจจะช้าไปแต่ก็โอเคได้อยู่นะคะแล้วก็เดท ขับไปเนี่ยด้านอีกด้านก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับได้ไพ่ The Moon นะคะ Moon ก็ไม่มีแสงในตัวเองนะคะปัญหานะคะมันก็จะค่อยๆคลี่คลายไปนะคะมันก็เหมือนกับว่าเราอาจจะต้องรอคอยหน่อยนะคะมีบางเรื่องบางอย่างที่เราจะต้องรอคอยไม่ได้สำเร็จภายในที่เวลาที่เราต้องการเท่าไหร่นะคะอาจจะต้องอาศัยทำอย่างอื่นด้วยนะคะมีไพ่ Temperance เข้ามา Temperance นั้นนอกจากความ มันจะหมายถึงการจัดสมดุลนะบางทีไม่ใช่แค่เกี่ยวกับเรื่องเงินทองหรือว่าหน้าที่การงานอาจจะหมายถึงเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพนะคะที่ว่าเราจะต้องดูแลมากขึ้นนะคะอยู่ใกล้ๆ Devil นะคะ ก็ ไพ่อันนี้มันมีไพ่เดินทางเยอะท่านอาจจะมีโอกาสที่จะเดินทางไปเที่ยวไปต่างประเทศเดินทางที่ทำให้เรามีความสุขแล้วก็มีค่าใช้จ่ายเกิดขึ้นนะคะอันนี้ก็ยังหมายถึงเกี่ยวกับทางด้าน ความรักด้วยนะคะคือเหมือนกับว่ามีความรัก หลายคนอยู่นะมีคนมาให้เลือกเยอะเหมือนกันนะคะมีไพ่ The Fool เข้ามานะคะไพ่ The Fool ก็เป็นการเดินทางแล้วก็เป็นภาระที่เราจะต้องดูแลบุตรบริวารนะคะแล้วก็ยังหมายถึง ไอตัว The Fool มันถึงว่าคนที่บอกว่าเหมือนกับว่าเป็นคนที่กล้าคิดกล้าทำมีความอิสระในทางด้านความคิดแล้วก็กล้าที่จะลงเหมือนกับเป็นคนกล้าเสี่ยงประมาณนั้นนะคะการที่เป็นคนกล้าเสี่ยงของ The Fool นี่เขาเป็นเด็กเนี่ยอาจจะหมายถึงว่าก็ไม่ค่อยแบบรอบคอบสักเท่าไหร่นะคะเขาให้ระวังเกี่ยวกับความรอบคอบนะคะแต่ก็จะทำอะไรใหม่ๆนี่ก็ถือว่าพอได้อยู่นะคะ โอเคเราก็อยากสรุปว่าในเดือนนี้ท่านก็มีโอกาสที่จะได้เงินเยอะมากนะคะมี9เหรียญเข้ามาแล้วก็ยังมีไพ่โชคลาภนะคะและตัว Wheel of Fortune นี่ก็มาด้วยอยู่ใกล้ๆกับ Lover มีไพ่ดีๆที่ให้โชคให้ลาภกับท่านมานะคะแล้วก็ได้เงินเป็นก้อนใหญ่ด้วยนะคะราหูให้โชคนะคะ แต่ก็ มันก็ยังไงเหมือนกับว่ามันก็ต้องมีความระมัดระวังอยู่ในตัวเราเองด้วยนะในความเหน็ดเหนื่อย แล้วก็มีความระมัดระวังด้วยนะคะทั้งด้านสุขภาพแล้วก็ทั้งด้านความรักด้วยนะคะ เอาล่ะเราก็ไม่ขอพูดอะไรมากมายนะคะเพราะว่าแต่ละคนก็มีดวงเหมือนกับว่าพื้นดวงที่แตกต่างกันนะคะเพียงแต่ว่าถ้าเกิดเรามีโชคลาภจะได้เงินเท่าไหร่ก็ขอให้ท่านมีความสุขอยู่ในโชคลาภอยู่ในพลังดีๆที่ท่านได้นะคะ ขอให้ชาวราศีธนูทุกๆท่านนะคะมีความสุขมากๆในเดือน นี้นะคะแล้วก็มีคอมเมนต์หรือคำแนะนำอะไรจะแนะนำได้ก็เขียนมาได้ในช่องของ Khun Me Ong นะคะฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะคะขอบคุณค่ะ